นอนขบปากมึงเหม็นมากอะออกเค็มๆนะ กินอะไรวะ ขบ เฮ้ย เฮ้ย
อะไรอะ
นะ
อะไร
มันจะอะไรละปากมันกว้างกินหูได้ทั้งอันแหละแหมก็ถามด้วย
กินหูพี่เหรอ
อืม
คบกินหูพ่อล่ะ อ๋อ
ไปนอน ไป เร็วพ่อนอนแล้วพรุ่งนี้พ่อมีธุระ ไปเร็วพรุ่งนี้พ่อมีธุระตอนเช้าไป
หันแบงหลังดิ
ติงตังนอน เดี๋ยวนี้ นอน ติงตัง นอน ไปนอน จะนอนไหมมึง จะนอนไหม นอนเร็ว นอนเลย นอนเลยไป ก็มาดูวิธีการใส่เกาะอกให้กับเด็กๆนะฮะ วันนี้คนสาธิตก็คือแม่ตะขบนะฮะ ก่อนที่จะใส่เกาะอกเราก็จะใส่ เออเราก็จะเช็ดตัวก่อนนะครับ ก็นี่ครับวุ่นวายเบาๆนะฮะวุ่นวายเบาๆ
จะกัดทำไมล่ะไป ไป ไป
เริ่มตัวแรกเลยคือติงตัง
เอ๊ะแล้วหนูจะกัดทำไมเนี่ยจะได้ใส่ไหมเนี่ย
Two thousand years later.
ก็ระหว่างที่รอนะฮะเราก็ไปชมสิ่งที่น่าสนใจก่อน
อะไรสิ่งที่น่าสนใจวะ
อย่างอื่นไง
อ๋อ
โอเคเสร็จเป็นหนึ่ง นะฮะตัวต่อไป อ่าเบนมามาแล้วอ่าเบนเดินเข้าหาเลย วุ่นวายเบาๆฮะไม่เยอะไม่แรง นี่คืออึ่งอ่าง หมกนะครับหมากับกบรวมกันไอตัวนี้คือหมก นะฮะ หมากับกบรวมกันรวมกันนะฮะคือหมกนะฮะ
ทำไมมันหมกอ่ะ
ก็หมกนะ
โอ้ย
ส่วนตัวนี้ตัวนี้คือคางคกครับนี่คางคก ตะขบ
ยังยัง
นี่นี่คือคางคกว้าคางคกที่หล่อที่สุดในโลก <coughs> คางคกที่หล่อที่สุดในโลก
อ้าวแล้วทำไมหนูไม่ไปคาบอันนั้นมาให้แม่ด้วยล่ะลูก
ใครรำคาญกว่าผมมั่งครับเหมือนจะลีลาเหลือเกิน ไหนแม่หันหน้ามาดิ โคตรลีลา
ดูดิ แทนที่จะมาช่วยกัน
เอ้าช่วยแล้วใครถ่าย
เออจริงด้วย เย้ เอาเลยตะขบ
ไหนไหนอะไรเมื่อกี้อะไรเสร็จแล้วอ่ะเสร็จแล้วไหนทำท่าเสร็จดิ
เย้
นี่ก็ขัดลูกตาเหมือนกัน โอเคเสร็จหมดแล้วนะ
เหลือตะขบ
เอาเลยตะขบตัว
ตาย
สิบนาทีพอดีอะดูแล้ว
ตอนนี้เท่าไหร่ละ ตอนนี้เท่าไหร่ละ
ครึ่งชั่วโมงอะ
คุณจะใส่ยังไงเนี่ยพี่ดูดิ
มันไม่ใช่ว่าจะใส่ยังไงมันลีลาเกิน เนี่ยห้านาทีสี่ตัวห้าไม่ต้องทำอะไรกินละชีวิตนี้ นี่นะครับเอาตัวแรกก่อนเลยเดี๋ยวดูนะ จุบได้ จุบได้แต่ห้ามอ้าปาก <coughs> เพราะว่า <coughs> อ่าอ่าล่วงละ ผมเป็นโรคจิต เลี้ยงหมาชอบชอบเลี้ยงสุนัขสายพันธุ์นี้และไอ้สายพันธุ์แบบนี้หน้าสั้นๆย่นๆอย่างนี้แล้ว ชอบงับปากเขาเพราะมันย่น เนี่ยมันย่น งับปากงับหู <laughs> ทุกตัวโดนงับหมูหูหมดนะ แต่เกิดภาวะที่ว่าโกนาเกร็งนะช่วงที่โดนงับคราวนั้นหูบวมเลย เช็ดเป็ด แล้วจริงๆมันต้องให้สเตียรอยด์ ต้องให้สเตียรอยด์แล้ว เขาตัวเล็กไง ก็เลยให้สเตียรอยด์ไม่ได้มันก็เลยยังยังบวมอยู่แล้วก็นะ ก็ต้อง รักษากันไปแต่ว่าพอหายแล้วหูก็จะหงิกหน่อย <laughs> โอ้ขอโทษ อันนี้ตัวแรกนะฮะนี่เดี๋ยวดูพี่ขบ เดี๋ยวดูพี่ขบ พี่ขบอยู่นี่ครับที่ของเขานะฮะแต่เขาก็หลับของเขาอยู่ เขาหลับอยู่เราก็ปล่อยเขาหลับไปเนาะ ส่วนอ่า ส่วนติงตังเนาะ โกนาเนาะนี่โกนาโกนานอนอยู่นี่ ติงตังหัวตกอยู่นี่ฮะนี่นะ ก็สำหรับ ก็ไม่แน่อาจจะหาดูรถตู้ในอนาคตนะฮะแต่เป็นรถตู้เล็กไม่ไม่ซื้อรถตู้ใหญ่เปลือง แต่ว่าอ่ะ ไปไหนเนี่ย สำหรับคันนี้ถ้าเราไม่ติดแคลรี่บอยเราก็จะแบบ มีวัฒนาการอย่างอื่น คนไทยนะ adapt กันไป adapt กันไป ก็นะหยุดแค่นี้ก่อนเดี๋ยวปากไปเบนแป๊บ ต่างกันอยู่กับแม่ไหม ต่างกว่าอย่างเห็นได้ชัด